สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งสวนสลัด สลัดไฮโดรโปนิก มาเข้าสวนจ้า ไฮโดรโปนิกที่แบบว่าปลูกแบบบ่ใส่น้ำจ้า ผักสลัดกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก มีแต่งามๆ จ้าพี่น้อง ผักบ่ต้องหดน้ำใส่น้ำในถัง สวยๆ เป็นโรงเรือนบักใหญ่เลยจ้ะ พี่น้องสนใจบ่ มาเบิ่งผักกินง่าย กินได้ทุกเพศทุกวัย เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้ ผักสลัด อันนี้คนที่ปลูกคือแบบว่าเพิ่นปลูกเป็นอาชีพเสริมมาจ้ะ สร้างรายได้ เลี้ยงลูกไปนำ ปลูกไปนำ ได้อัน รอบละ 4,000 เป็นรายได้เสริมเลยจ้ะนี่ หลังจากเลี้ยงลูก ผู้ใดว่างๆ สนใจเลี้ยงมา เพิ่นมีชุดทดลองปลูกเลยจ้ะ ชุดละ 250 มีโรงเรือน โรงเรือนเล็ก เพราะว่าเพิ่นนั่นศึกษามาเฮ็ดแล้ว อย่างดี มีโรงเรือนแบบต้นน้อย ใครสนใจสั่งเซ็ตทดลองปลูกได้นะ เพิ่นอันนี้ไว้ บ่ได้เข้าไปข้างใน เพราะว่าช่องหนึ่งเพิ่นถ่ายไปแล้ว โรงเรือนบักใหญ่ งบ